ตอนล้อปล่อยให้มันให้จะลงยืนเพาว่าต้องให้ต้อง้ัสนใจ่กจริงไม่กรก็ได้ามันกพรไ่ถ้ากพรไม่อยู่งอ่จแนดีทไงกไม่ อารผู้สาระหว่างประเทศกรุณาติารคอที่เจ้าหน้าที่ค่ะขอบคุณค่ะ Attention please ต b ว a t e Has been found as a c u <oughs> i <Yeah. S 1> c y p o y w i t e another c i <oughs> e c e of security t o i n t e n a t i o n a l a e a l i ก่จนอนน้อยกนนัวมาเฮ้ยบีนเอดายน ก็ต้องเล่นนะครับ3 <laughs> 3คิดน้ํามีน้องเช่นนะเป็นลาในเจเลยแล้วผมก็ดิ้นเฮ้ยเรามาสู้กันได้มั้ยล่ะปัดเค้าเดือนเดียวโอเคเราสู้กันไปเลยเราไม่ต้องรอเราจะต้องเล่นด้วยกันเหมือนกันเนี่ยขอได้ขอได้ไม่ต้องหวังครับไม่ได้ครับ ตามบอลครับดําเนินรักษาพี่น้องครับพี่น้องครับที่จะออกเด้อเด้อครับครับวันนี้ดีนี่ครับ